กับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมของ Ugreen อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถวาง มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เป็น docking ในตัวนะครับก็เป็นแบบ ยู เอส บี ซี Docking Station นะครับ นะครับ ก็ปรับมุมองศาได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว iSpeed สิบ Gigabit per sec นะครับ ก็มี fast charge หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ Gigabit Ethernet หนึ่ง Gigabit per sec นะครับ ก็มีสล็อตอย่างเช่นตัว ยู เอส บี เอ นะครับ สองช่องฝั่งนี้นะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ DisplayPort ก็มีตัวรุ่น เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ แต่เราใช้ตัวรุ่น DisplayPort นะครับ ก็ ยู เอส บี ซี สองฝั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ เทปการ์ด เอส ดี card นะครับ มีครบนะครับ ของ Ugreen นะครับ ตัวสเปคด้านหลังกล่องนะครับ ก็เรามาแกะกล่องดูนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัว docking นะครับ น้ำหนักก็ประมาณนะครับ ตัวคู่มือด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตัวสาย ยู เอส บี ซี นะครับ เป็นตัวสายเชื่อมต่อ docking กับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น ปลายตรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เก้าสิบองศานะครับ เป็นสายตักแบบสั้นนะครับ ก็น่าจะ พอดีกับ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นสายตักนะครับ ตัว docking นะครับ วัสดุก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มียางกันลื่นด้านล่างนะครับ ก็ตัวนี้มีแผ่น ป้องกันนะครับ ก็ช่วยสอบ ไม่ให้ตัวอุปกรณ์ของเรา สัมผัสโดยตรงกับวัสดุ ตัวนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นได้นะครับ แล้วก็ ปรับได้นะครับ นะครับด้านข้างลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ปรับระดับการวางองศาของอุปกรณ์ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่วางสำหรับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ว่า iPad นะครับ พับเก็บได้สะดวกนะครับ นะครับ เทียบการ์ด เอส ดี การ์ดนะครับ ตัวนี้ พี ดี นะครับ ชาร์จไฟไฟอุปกรณ์ ตัวนี้ช่องนี้ต่อกับอุปกรณ์ของเรานะครับ เพื่อจะต่อโดยไม่ใช้เป็นที่วางก็ได้ต่อกับ MacBook หรือว่า Mac mini ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ที่เป็นพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี เอ สิบ กิกะบิต per sec นะครับ ยู เอส บี ซี สิบ กิกะบิต per sec ตัว ยู เอส บี เอ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดได้สบายนะครับสองช่องนี้ Ugreen นะครับ ขนาดพกพาดีนะครับ นะครับ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยววางให้เพื่อนได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กับตัว Xiaomi pad mini นะครับ นะครับให้เพื่อนดูปรับองศาได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัด ในการมองของแต่ละคนนะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังมาวางนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เลือกช่องต่อให้ถูกนะครับ ช่องนี้นะครับที่ต่อกับอุปกรณ์นะครับ นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการ เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ ปกติหลายคนก็ ต่อจอโดย ซี ทู ซี อยู่แล้วนะครับ หรือว่า ซี ทู เอช ดี เอ็ม ไอ กับจอต่างๆนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ด็อก แต่หลายคนอาจจะมี ตัวอุปกรณ์ที่อาจจะ ไม่ได้มีสาย Type C นะครับปกติ Xiaomi แบบนี้ก็ ซี ทู เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับ แต่หลายคนต้องการ อุปกรณ์อื่นมา เชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวต่อจอให้ดูนะครับผ่านตัว DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เนื่องจากตัวนี้เราซื้อมาเป็น dock DisplayPort นะครับ ครับเราต่อจอเรียบร้อยนะครับ โดยใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ แต่เราใช้ตัวแปลง DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ ของ Ugreen เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้ากับจอเนื่องจากตัวจอเราไม่มีตัว DisplayPort นะครับ ก็สามารถต่อหน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ Xiaomi pad mini นะครับ ส่วนการใช้งานพอร์ตอื่นๆหลายคนก็แล้วแต่ คนต้องการใช้งานนะครับ เราซื้อมาส่วนใหญ่ก็ต่อ จอนะครับ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราต่อ เมาส์คีย์บอร์ดให้เพื่อนได้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเห็น cursor นะครับเนี่ย แล้วก็พิมพ์คีย์บอร์ดให้เพื่อนได้ดูนะครับ เนี่ย เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับสองพอร์ตด้านข้าง ยู เอส บี เอ นะครับ เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ นะครับใช้งานได้โอเคนะครับ ก็สะดวกดีนะครับสำหรับคนต้องการต่อเมาส์และก็คีย์บอร์ดแบบ มีสายนะครับ นะครับการต่อกับ เทปการ์ด เอส ดี การ์ดก็จะได้ปกตินะครับ นะครับ ตัวไร ยู เอส บี ก็คือตัว เทปการ์ดนะครับ นะครับเราต่อด้านข้างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ